วันนี้ จะแนะนำวิธีกินอาหารวิตามินซี ไม่ต้องไปกินยาเม็ดนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับวิตามินซี อันนี้น้ำนะฮะน้ำกรอง นะแล้วก็บีบลงไป นะ สักครึ่งหนึ่ง ไปแช่นะครับ ถ้าเรากินน้ำเปล่าๆมันก็จะจืดอันนี้เรากินวิตามินซีทางอ้อมนะครับ และในขณะเดียวกันเราก็สามารถบีบใส่กับข้าวก็ได้ เพราะวิตามินซีนั้นป้องกันหวัด นะ แล้วก็ช่วย ล้างไตล้างตับให้สะอาด ดังนั้นวิตามินซีนั้นมีประโยชน์กับเรามาก นะอย่าลืมนะครับมะนาวก็ถูกครับ แถวบ้านก็ยี่สิบบาท หกเจ็ดลูกเนี่ยเป็นถุงๆทุกวันที่จะซื้อ <coughs> วิธีกินวิตามินซีอย่างแบบประหยัดนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับโชคดีครับ